ครับเพื่อนๆมาอีกแล้วตัวครับผม กินไม่ค่อยดี เกือบหลุดครับไม่ได้เอาผ้ามาด้วยอีกแล้ววันนี้ ไข่ครับผม สวยๆ ใสงามๆครับ ไปดู ได้อีกแล้วครับผมแต่ตัวใหญ่ไม่ได้ ถ่ายครับผมลงไม้แรกซัดเลยครับผมตัวใหญ่ งามๆครับตัว ใหญ่กว่าแขนผมอีก มา3ตัวแล้วครับ ใสงามอยู่ตัวข้างล่างก็ใสงามอยู่ ลงได้ประมาณสัก10 กว่านาทีแล้วแหละ ดึงดีครับผม มาช้าหน่อย อากาศหมอก โอเคครับเก็บเดี๋ยวไปต่อครับผม ครับผม ไซส์เล็กครับผม แต่ไข่ ก็ไม่เล็กมากพองามครับเพื่อน มาเรื่อยๆอยู่ครับ เก็บครับผมไปเรื่อยๆปลาห่างครับผมมีคนมาเล่นแล้วปลาก็เลยกินระแวง ครับเพื่อนๆมาอีกแล้วครับผม ไซส์งามๆอยู่ครับผม ปลาเข้าห่างเมื่อคืนมีคนมาเล่นครับผม นี่ครับยาจุกันยุง ถุงขวดเลือด ขี้ยาใหม่ๆอยู่เลยครับผม มีคนมาเล่นเมื่อคืนปลาก็เลยเข้าห่างครับ โอเคครับผมเก็บครับผมไปเรื่อยๆครับ กลับมาแล้ว พอได้กินครับผม 6-7 ตัวประมาณโลนึงครับผม ตีไปโลนึงได้แหละ พอตัวใหญ่ก็เกือบโลแล้วครับตัวใหญ่ พอได้ครับผมพอได้กิน ไม่มีตัวอ่อยครับวันนี้ได้แค่เลือดไป2 ขวด ไก่ไม่มีครับ ก็เลยกลับเร็วหน่อย ปลาไม่ค่อยเข้าปลาเข้าห่าง ไปเพื่อนๆตามผึ้งเข้ามาครับผม รังไม่ค่อยโต ได้ดูหัวน้ำอูมดีเพื่อน โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปวัดกันเลย ไปดูกันข้างบนเลยครับ วันที่20วันนี้น่าจะเป็น22ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยครับ ต้นมะค่าแต้ ไปครับผม จุดครบแล้วเพื่อน เดี๋ยวปีนไปต่อครับผม อยู่ไม่ไกลทางครับผม ได้ยินเสียงรถไถวิ่งอยู่ ครับผมไปต่อ จุดครบแล้วครับผม ไป โอ้โหดุด้วยครับผมรังนี้ รังเล็กๆแต่ดุครับผมอยู่ไม่ไกลทาง โดนคนแล้วครับไปต่อ ไปต่อครับผม โอ้โหน้ำ พอได้ครับผม แต่น้ำฝ่อแน่เลย เดี๋ยวหาเรื่องตั้งกล้องครับผม เดี๋ยวนะครับ ตั้งกล้องน่าจะเห็นครับเพื่อนมุมนี้ ที่มาไปต้นเพื่อน นี่ครับ กลับเลยครับผม โอ้น้ำน่าจะพอ ขอครับผม รอบแรกกำลังถอด น้ำผีเสื้อก่อน ใหม่เพื่อน หัวน้ำใหญ่ แต่ไม่รู้ฟอไม่ฟอ โอ้พอได้อยู่เพื่อน พอแต่ว่าก็ยังพอได้ ไม่พอมากครับผม เก็บของเก็บตัวอ่อนก่อนครับ ขี่ไม่ไกลทางครับเพื่อนๆวัยรุ่นก็จะเบิ้ลรถปกติ ของวัยรุ่นครับผม เรื่องของวัยรุ่น เรื่องของเราจะมาหากินไปครับ เจ็บนี่โอ้ย ไปบ้านเพื่อนลงครับผม ขอบคุณครับ ครบ กลับเรียบร้อยครับผม ลงน้ำเรียบร้อย ตรงเนี้ยปีที่แล้วผมเคยเอาครับผมเนี่ยต้นกระถินต้นนี้ใครจำได้รังใหญ่เลย ผมมั่นใจว่าจะอยู่ต้นนี้แน่นอนเห็นบินแวบเข้ามาเดินมาดูไม่มี แต่เป็นฝูงเล็กลงครับผมมันปีนี้ฝูงใหญ่ยังไม่มามั้ง ต้นกระถินคอนเนี่ยครับผม เคยได้ ขึ้นเอาง่ายๆเลยหัวน้ำเต็มเปี้ยเลยครับ น้ำพอได้อยู่ครับผม นึกว่าฟออยู่คือจอดดูดครับผมแต่ว่ายังดูดไม่หมด พอได้อยู่ครับ เมื่อกี้ตามจากดอกอันนี้ครับผม ดอกคามครับผม เห็นกินดอกคามอยู่2ตัวบินเข้าป่ายูคาครับผม ดอกคามข้างทางชอบขึ้นข้างทางครับดอกคาม พอได้อยู่ ดีกว่าไม่เจอครับเพื่อนๆกินไม่ไกลครับผมกินอยู่ตรงโน้น ดอกคามข้างทาง แล้วก็บินเข้ามาข้างในนี่ครับเฟ็ดเข้ามา1ตัว อีกตัวหนึ่งไม่เห็นครับผมหายไม่รู้หายไปไหน ก็เดินมาครับผม รถจอดไว้ข้างทาง ตัวอ่อน ขอครับผม อย่าดราม่าครับทำมาหากินครับผมเพื่อน ได้นิดได้หน่อยก็เอาครับผมสะสมไป ปล่อยแม่เขาก่อน มีแม่เขาลง ไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ